สวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้ก็พามาดูกบนะครับอ่าอันนี้เป็น อ่าล็อตใหม่นะครับ หลังจากที่ เลี้ยงตรงนู้นนะครับ ซื้อมาตัวละบาทนะครับร้อยตัวรอดอยู่สองตัวนะครับผมนะ เอ่อก็เลย เอ่อ เลี้ยงล็อตใหม่นะครับ อันนี้ ซื้อมานะครับอ่า กิโลละสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าคุณแม่ขายให้นะครับ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอ่าดูจากสายตานะครับ ตัวละน่าจะประมาณสิบบาทนะครับอ่า ผมซื้อมาก็น่าจะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณยี่สิบถึงสามสิบตัวนะครับ ที่มีอยู่นี้ซื้อมาลองโลหนึ่ง ไม่ถึงโลแปด แปดขีดนะครับอ่าแปดขีดสองร้อยบาทนะเพื่อนอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะรอดไหมนะครับอ่าก็เลี้ยงไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ น่าเป็นไซส์ประมาณ สิบบาทนะครับ ตัวละสิบบาทเลย นะครับที่เอามาพอดีช่วงนี้มันยังไม่มีกบนะครับ จริงๆอยากได้ไซส์ประมาณห้าบาทนะครับ อันนี้มันค่อนข้างใหญ่เกินไปอยู่ นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามือใหม่ในการหัดเลี้ยงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบกันนะครับ ระหว่างกระชังบกนะครับ ที่มีอ่าตัวพลาสติกนะครับ เป็นพื้นแบบนี้นะครับ กับกระชังน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาปล่อยอีกนะครับอ่าเป็นลองทดลองเลี้ยงเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนจะมี ข้อดีข้อเสียยังไงในการที่เรามาเลี้ยงขอบสระแบบเนี้ย นะผมเลี้ยงที่บริเวณขอบสระแบบเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำเน่าหรือเปล่านะครับ ในกระชังตัวกระชังพลาสติก แล้วก็ในตัวกระชังแบบนั้นนะครับ แต่ว่ากระชังแบบนั้นนะครับ ที่มันเป็นอ่า พื้น พื้นที่ไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ เจอข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาเราให้อาหารนะครับอ่าเนื่องจากว่าระดับน้ำมันยังไม่ได้ลึกมากนะครับอ่าแล้วก็ปลาเนี่ยจะมาชอบมากินนะครับ อยู่ตามขอบนะครับอ่าตะข่ายของเรานะครับ มาเวลาเราให้อาหารปลาปลามันก็จะมาชอบดูดดูดกินอาหารนะครับ แต่อันเนี้ยไม่มีปัญหานะครับสาเหตุหนึ่งที่ผมซื้อกระชังเนี่ยมาเป็นรุ่นที่สองก็เพราะว่าอ่า มันมีปัญหาเรื่องปลาเนี่ยมาคอยกินอาหารกบนะครับ ผมก็คือเวลาเราหว่านลงไปเนี่ยปลามันก็จะเห็นไหมครับ เวลาอาหารมันลอยไปขอบแบบนั้นนะครับ ปลาก็จะมาดูดดูดกินนะครับผมก็จะมีปัญหาในส่วนนั้น ผมเองก็กลัวกระชังมันมันมีปัญหานะครับ ก็เลยลองเลี้ยงแบบกระชังพลาสติก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันมีปัญหาก็คือ ถ้าขอบมันเป็นตะข่ายแบบเนี้ย ขอบเป็นตะข่ายแบบเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องกบมันจะปีนป่ายขึ้นมานะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบพลาสติกแบบเนี้ยผมยังไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ ในเรื่องของการปีนป่ายของกบนะครับ ขึ้นมาอ่าตามตะข่ายแล้วก็โดดออกไปนอกกระชังนะครับ ส่วนถ้าเป็นกระชังที่เป็นแบบอ่าไม่ใช่พลาสติกแบบนั้นคือ ปีนออกมาบางครั้งไปอยู่ในกระชังปลาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นกบที่ตัวเล็กด้วยนะครับ มันก็เลยปีนขึ้นมาได้ ตอนนั้นซื้อมาตัวละบาทนะครับ ปรากฏว่าร้อยตัวรอดอยู่สองตัว นะครับเพื่อนแล้วก็เลยเอาไซส์จัมโบ้มาเลยไซส์ประมาณสิบบาทไปเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวมา ดูกันว่าจะรอดไหมนะครับทีนี้ อันนี้ยังต้นฤดูนะเพื่อนๆเดือน มิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่สี่มิถุนายนนะครับผมก็เลยยังหาพันธุ์กบยังยากอยู่นะครับ เดี๋ยวสักเดือนสิงหาเนี่ยก็น่าจะเยอะแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับอ่ามาดูติดตามฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ ว่ารุ่นนี้จะรอดไม่รอดยังไงนะครับผมอ่าครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม